โอเคครับผมก็อยู่ผม SixbabyBoy นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปพี่ก็ขอฝากเว็บสตาร์ช็อปด้วยนะผมเป็นเว็บพี่เองนะก็จะลงขายของเกี่ยวกับพวก FiveM Valorant นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี้เลยก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะผมก็สินค้าแนะนำก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่นะเห็นปะสินค้าแนะนำตัวปลดแบนอินเลียวบายพาสพร้อมปลดแบนแล้วก็หัวแข็งร้อยนะครับหัวแข็งร้อยก็คือที่กูใช้ในคลิป ที่กำลังจะดูแหละเอ้ยเฮียก็ตัวเนี้ยน้อง เนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็จะมีประมาณนี้นะผม อันนี้ก็เป็น CMD นะครับ ไม่มีไวรัสนะครับผม ไม่มีโทรจันอันนี้ก็ boost FPS นะครับผม มีรายละเอียดนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ Valorant นะครับ เนี่ย Valorant ก็ได้เป็น VIP 210 ได้หมดนี่นะครับ โปรแกรม Valorant นะครับ ช่วยยิงปลดแบน Valorant มีหมดนะครับผมก็ โค้ดนะครับ พี่ก็จะแจกโค้ดด้วยนะครับผม โค้ดรับเป็น 10 point นะครับผม แจก กี่คนเนี่ยวะ50 คนแล้วกัน แจก 10 point 50 คนนะครับผมสำหรับใครที่อยาก ซื้อก็เอากรอกโค้ดแล้วก็เติมตังค์แล้วก็มาซื้ออ่ะ มันก็จะได้ถูกกว่าเดิมอ่ะเด็กๆก็เจอกันก็ฝากด้วยอ่ะ โอเคครับผมก็อยู่กับผม SixbabyBoy นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นไม้หัวแข็งล้อนะผมแบบที่พี่เล่นไปคลิปที่แล้วอะเนาะสำหรับใครที่อยากซื้อก็เนี่ยที่พี่แบบขึ้นไว้ต้นคลิปอะเว็บพี่เองอะก็ไปซื้อเลยราคา100 บาทครับไม้หัวแข็งนะครับคือเป็น CMD แล้วก็ setting นะครับผมไม่ใช่ setting ในเกมนะ setting นอกเกมนะแบบหัวแข็งร้อยอะน้อง เล่นเนียนๆอะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยน่ะไม่แพ้ใครอะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอะเนียน ฮัลโหลเธอเล่นเล่นหนึ่งหนึ่งไม้ปะเธอ
อ่า เดิมพันไหมอ่ะ
เดิมพันครับ
เดี๋ยวดูเพชรก่อน มีแค่500เอง
505 win ก็ได้เธอ
โอเค
นะมากูมีแค่200นะกูจะเอา505 win ก็ได้นะ คือแบบไม้หัวแข็งร้อยนะ ก็ไม่เชิงแข็งร้อยหรอกแต่หัวกูก็แข็งอ่ะก็ดูเอาเองแล้ว เห็นปะโดนหัวไม่แตกอะนะ โนโปนะ เห็นปะ มันไม่พยายามโดนหัวนะ1-0ไอ้เหี้ยเนี่ยโดนกูได้น่ะโดนไม้หัวแข็งลอยกูดิไอ้เหี้ย ซีมเดียเนี่ยไม่มีโทรจันนะไอ้เหี้ยใครบอกมีโทรจันพ่อมึงเช็คได้วะน้อง ขาวอ่ะสะอาดอ่ะ เฮ้ยโดนหัวไม่แตกไอ้เหี้ยงงไอ้ควยงงเป็นไก่ตาแตกดิไอ้เหี้ย งงเป็นไก่ตาแตกไอ้ควย2-0นะครับเดี๋ยวจบกับคนเนี้ยเดี๋ยวไปเล่นต่อนะใครบอกกูมโนวะ เฮีย100 บาทเท่านั้นนะเด็กๆมากูไม่พูดแล้วเรื่องขายของอ่ะกูเอาจริงแล้วมา นี่ไม้เดียว เรียบร้อยฮะ3-0นะบิดแม่ตายนะ บิดก็มาเป็นแฟนก่อนถ้ามันบิดอ่ะ อึ๊บ ควยเนี่ยอ่อนให้น่ะ โอ้ตายใช่เมื่อกี้กูเผลอกดสไลด์ป่ะน้อง โทษทีโทษทีอ่อนให้มันด้วยไง คือแบบถ้าเราเล่นเก่งเกินแบบมันจะไม่มีใครอยากเล่นกับเรานะเว้ย มาเอาจริงแล้ว รับไม้เลยนะ อันนี้คือแบบ ผมปล่อยนะ ปล่อยเขาเล่นเฉยๆนะ คือแบบเดี๋ยวมันตึงเกินไงเกมอ่ะเดี๋ยวมันตึงเกินพี่ปล่อยเขาเล่นแต่จริงหัวพี่ก็แข็งอ่ะมา พี่เอาจริงอะนะ หัวแข็งร้อยน่ะพี่กดแล้วน่ะ เฮ้ย3-2มึงคุยน่ะ โอ้3-3นะไอ้เหี้ย คุยเอ้ยโดนไปน่ะ แต่จริงก็อ่อนให้อ่ะเออ รู้อยู่แล้วไงรู้อยู่แก่ใจว่าอ่อนให้มาเอาจริงแล้ว4-3นะ เดี๋ยวไปหาเล่นคนอื่นเดี๋ยวอีเนี่ยมันแบบไม่ได้ครึ่งไงเฮ้ยด่าเขาอีไม่ได้คุณสุภาพสตรีนะอย่าเราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องไม่ด่าผู้หญิงนะ สุภาพบุรุษต้องไม่ด่าผู้หญิงนะเข้าใจปะ คุยเอ้ยโทษทีครับคุณผู้หญิงครับ500เพชรครับ มาพี่มา ถ้าไม่มี500เพชรก็มาเป็นเมียผมได้นะพี่
อ๋อไม่เป็นไร
โอเคพี่
เกรงใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ เนี่ยไอ้เหี้ยโดนกูนะเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยนี่ต่อเลยน่ะ ฮัลโหลเล่นไม้ปะเล่นไม้ปะนายเล่นไม้เดิมพันปะหัวขาวอะ
ไม่เล่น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 ครับไม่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 
ใช่เหรอควยซื้อกาก
ไม่ใช่
เออแม่เหมือนเอเลี่ยนอะไร เล่นไม้ไหม
ไม่กูมี3 นิ้ว
มาต่อยมาเออมาเฮ้ยมาดิมา ที่เอเลี่ยนอย่าเอากูนะ
ไอ้ไม้ไม่เป็น
ไหนโดนหัวไม่แตกโดนกูน่ะ คือซิมดีมันจะไม่ช่วยเหมือนพวกอีพวกโทจันนะไอ้เหี้ยมันแบบมันไม่ได้แข็งร้อยนะคือแบบมันจะแข็งเป็นบางช่วงบางจังหวะนะที่แบบเราแบบ ควรตายแต่มันไม่ควรตายอ่ะเออเหี้ยเหมือนแบบเป็นขุนพันนะน้องแบบมีวิชาของขลังอาคมอ่ะ
ไม่ครับ เด็กดี
เห็นปะตัวมันจะไหลๆนะ
ไม้อนาคต
อนาคตพ่อของเอเลี่ยนไอ้สัตว์กูโหดปะ
ไม่โหดหรอก
หัวแข็งไหมหัวแข็งไหมถามจากใจเลย แข็งใช่ปะเออขอบคุณมากมากูใหม่มา น่ะโดนอ่ะตัวไหลจัดเลยนะ
แต่กูมีอย่างที่แข็งกว่าหัว
ควยใช่ปะ
รออะไรอ่ะ
มึงมีควยด้วยเหรอวะเอเลี่ยน
กระจอกกระจอก
จอกแม่มึงอ่ะกูอ่อนให้มึงเฉยๆหรอกมากลัวจริงแล้วปะ อันนี้คือจังหวะคือควรตายก็ตายไอ้เหี้ยควยมันไม่ได้ช่วยร้อย
สอง เขาเย็นว่า
มาร์คเมื่อกี้อ่อนให้มันนะให้มันได้ใจหน่อยเดี๋ยวกลัวจริงให้มันหัวร้อนหน่อยนะมะ มันกำลังบ้าคลั่งแล้วเอเลี่ยนอะ เนี่ยดู
ตัวแม่งดีเลย
อะไรมึงอะไรมึง
เนี่ย ตัวแม่งดีเลยจ้ะ
ดีเลยพ่อมึงกูเมซีมดีของ SixbabyBoy ไง
ซิกพี่บอย
เอ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้โอ้แม่งควยขอรับเดี๋ยวมันก็ไปซื้อมาใช้แบบกูเนี่ย เอ้ยกูลืมพูดไม่ได้เดี๋ยวมึงซื้อมาใช้แบบกูโอ้ควยคาแต่พูดดิอะ พูดก็ไม่ชัดด้วยเมื่อกี้นะกูพูดรัวเกินอะ มาเอเลี่ยนมา หรอเล่นไม้ปะพวกมึงอะเล่นไม้ปะเล่นไม้ปะ
เฮ้ยอย่าเหลือนดิ
เล่นไม้ปะ โดเนทแทงพ่อมึงอะอีอ้วนฮัลโหลเอเลี่ยนมาต่อยมาต่อยกูมามิดนึงมา
อย่าเหลือน ไปกูมา
คือแบบมันช่วยตัวไหลนะครับ ยังดีผมนะ เอเลี่ยนต่อยไม่เป็นไอ้เหี้ย เอเลี่ยนต่อยไม่เป็นมีคนเชียร์อยู่ตอนต่อยไม่เป็น
เอเลี่ยนเอาไหนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนต่อยไม่เป็นนี่ควยอ่อนให้ด้วยนะมะ เอเลี่ยนเอเลี่ยนกดไมค์พูดด้วยเนี่ยเอเลี่ยน
อะไร
เอเลี่ยนต่อยไม่เป็นไอ้เหี้ย เอเลี่ยนมึงโง่มาให้แก้มาให้แก้มาให้แก้3 บินมา
ไม่แก้ไม่แก้ต่อยไม่เป็น
มึ งจะเล่นอะไรมาเล่นมึงเล่นอะไรเป็นอ่ะ
เล่นไม่เป็นเลยสักอย่าง
ควยเอ้ยเป็นควายจริงนะมึงเนี่ยมามีดมา
เล่นไม้มาเอามีดได้มา
เออมึงเล่นไม้เนี่ยกูเล่นมีดมามึงเล่นไม้เนี่ยกูเล่นมีด
มีด ไม่เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดไม่
เอามาดิมา มีดก็คือตัวลำนะช่วยได้หมดเลย ดูวะ โง่ไอ้ควาย โอ้ตายควายเอเลี่ยนเล่นโปรไอ้สัตว์ หยอกก่อนให้มึงไว้เอเลี่ยนมาไม้เดี๋ยวมา
ไม่ไม่มีดมีด
มึงเล่นไม้ได้ไหมกูขอเล่นมีดได้ไหม กูอยากลองหัวแข็งเนี่ยเออมา
ไม่ ได้
โดนกูนะ โอ้เอเลี่ยนโง่ไอ้ควายลูกกะหรี่เอ้ยโทษทีน้องเอเลี่ยนเลิฟ
ด่าพูดอะไรอ่ะ
เออพี่ขอโทษพี่อินเกมไปหน่อยเมื่อกี้น่ะ เฮีย มาเล่นกับไอ้ที่สามตานะ พี่จะไปแล้ว ควายหัวแข็งจัดสามตาพอนะน้อง ถ้าพี่ตายพี่ไปเลยอะ เอางี้เดี๋ยวถ้าพี่ตายพี่ไปเดี๋ยวแต่พี่ไม่ตายไว้พี่จะแบบเล่นเป็นถึงชั่วโมงอะดูวะ
ฮะ
เออมึงไม่ต้องงงน้องก็ CMD SixbabyBoy ไง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิเฮีย
เล่นมีดมีดปะล่ะ
มามึงเอาไม้ก่อนมาเออมีดก็มีดมา
อยากเล่นมีดมีด
มาดิมา ไอ้เฮียเอเลี่ยนมันคิดว่ามีดมันเก่งนะจริงๆมันอ่อนให้เว้ย รอบที่ผมแพ้มันอะ เดี๋ยวกูรีตัวไปดิ โดนนี่คุย โดน โอ้เอเลี่ยนมึงแพ้กูทุกอย่างอะน่ะมึงมาเป็นขี้ข้ากูไหม
ไม่อ่ะ
ทำไมอะ
ไม่เป็นอ่ะ
เออมึงก็มาว่ะไอ้เหี้ย แต่มึงเอเลี่ยนกูขอเล่นปากหลามแบบมึงเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวมึงบอกกูขี้โกงว่ะ มา ลบ แทง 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 เอเลี่ยนมันมีสูตรนะเนี่ยไอ้แค่นี้มันเล่นเป็นนะ
ฮะ
งงไอ้เหี้ยมันงงอ่ะดูดิ เอเลี่ยนยังงงอ่ะโดนกูอ่ะ เว้ยไม่ตายไว้แค่เอเลี่ยนในควย โอ้โหเอเลี่ยนไอ้เหี้ยมันลำไอ้เหี้ยเอเลี่ยนมึงลำจังวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเนาะมา พี่ขอต่อยก่อนไปได้ไหมพี่จะไปแล้วพี่ขอต่อยได้ไหมก่อนไปอ่ะ
ได้ครับ
ต่อยแล้วก็ไม้อีก3วินนะต่อยวินนึงแล้วก็ไม้3วินมั้ง เฮ้ยเอเลี่ยนมันเอาจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยเอเลี่ยนมึงเอาจริงทำไมอ่ะ เหี้ยเอเลี่ยนมันเอาจริงไอ้เหี้ย เนี่ยเราหลอกที่จริงมันต้องหลอกหมัดนะแต่โดนอ่ะเอเลี่ยนมันโง่ไอ้เหี้ย เฮ้ย ให้ผมเอาจริงอ่ะอันนี้นะเลือดเหลือ40เอาจริงนะ ควยเอเลี่ยนไอ้ควยไม่น่าอ่อนให้เลยมาไม้นี่ก่อนน้อง3วิน
ได้ครับ
เฮียมา3วินอ่ะกลัวจริงแล้วมา ใครแพ้แม่เป็นกะหรี่นะ3วิน อยากเล่นอยากเล่นพี่อยากเล่นพี่อยากเล่น มันตีหลังกูตาโอ้มันใช้ CB SixbabyBoy เหมือนกูโอ้ กลัวแล้วใครซื้อหนึ่งคนไอ้เหี้ยเอเลี่ยนช่วยไอ้เหี้ย เว้ย โง่ไอ้ควยเอเลี่ยนลูกกะหรี่ ทำเหี้ยอะไรกูได้ ควย กลัวจริงแล้ววะ มา เปิดของเลยนะ เปิดของเลยนะ โดนกูอะเอเลี่ยนโดนกูเปิดของไอ้ควย งอมไปนะเอเลี่ยนเอ้ย เนี่ยโดนแล้วน่ะ บอกแล้วอย่าพี่รันฟิล์มดีเมื่อกี้น่ะพี่กดรันเนี่ยพี่มี2จอเมื่อกี้น่ะ เอเลี่ยนมันแบบมันต้องแบบยอมแพ้พี่อะ หัวแข็งยังวะ ควยเอเลี่ยนแม่งตายตัดกูแพ้มึงเนี่ย
เอ้า